ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูของจริง
Có
นะมีแต่การสงเคราะห์
là
มีแต่การเกื้อกูล
sự giúp đỡ,
มีแต่การให้
có là sự cho đi,
มีแต่การตรัสรู้ช่วย กัน
có là sự giác ngộ giúp nhau,
มีแต่การจบช่วย กัน
có là sự kết thúc giúp nhau,
มีแต่การยุติช่วย กัน
có là sự dừng giúp nhau.
แล้วมันก็จะยิ่งกว่าสุขยิ่งกว่าทุกข์ไปเอง
Rồi nó sẽ vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ.
แล้วมันจะไม่มีเส้นแบ่ง
Rồi nó sẽ không có giải phân cách
ระหว่างความเป็นชั้นเป็นภูมิ อะไรก็ตามทีมันจะไม่มีเส้นแบ่งเลย
giữa sự là tầng là cõi, nó sẽ không có giải phân cách,
นะมันจะเสถียรกันไป มันจะเสมอ
nó sẽ cân bằng với nhau,
ภาคกันไปมันจะเป็นเนื้อหา เดียวกันไป
sẽ là một cốt tủy giống nhau.
คือไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง เหมือนกัน
Tức là không dính ngay cả những cái không dính giống nhau,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกัน
không lấy ngay cả những cái không lấy giống nhau,
จะเป็นเนื้อหา เดียวกันไปเลย ลูก
nó sẽ là một cốt tủy giống nhau luôn.
โดยสุญญตานิพพานเหมือนกัน หมด
Không tánh không niết bàn giống nhau.
ฉะนั้นทุกอย่างก็คือให้
Mọi thứ nghĩa là cho,
ทุกอย่างคือสงเคราะห์
mọi thứ nghĩa là giúp đỡ,
ทุก อย่างคือโปรด
mọi thứ nghĩa là cứu độ,
ทุกอย่างคือจบช่วยกันจบตัวจบช่วย
mọi thứ nghĩa là kết thúc giúp nhau, kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
กัน ทุกอย่างก็คือยุติตัวยุติช่วย กัน
mọi thứ nghĩa là dừng cái dừng giúp nhau,
ตัดตัวตัดช่วยกัน
cắt cái cắt giúp nhau,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือน กันทุกอย่าง
không lấy ngay cả những cái không lấy giống nhau mọi thứ,
ลูก ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองเหมือนกันทุกสิ่งอย่าง
không dính ngay cả những cái không dính giống nhau mọi thứ,
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือน กัน
không dính ngay cả dính cả không dính giống nhau,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง
không lấy ngay cả những cái không lấy giống nhau mọi thứ,
แล้วมันจะไม่มีข้อแตกต่าง
rồi nó sẽ không có
ไม่มีความแตกแยก
cái sự
มันจะไม่ใช่ความแตกแยกและไม่ใช่ความ
khác
สามัคคีอะไรเลย
và nó cũng không có cái sự
สิ่งที่มัน ไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
hòa đồng. Thứ mà không phải cả phải cả không phải,
เรียกว่าโดยเนื้อหามหาสุ ญญตานิพพาน
gọi là bằng cốt tủy tánh không niết bàn
ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกันไป
giống như nhau hết,
ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ
không là cõi, không là kiếp,
ไม่เป็นชั้นนั้นชั้น นี้
không là tầng này tầng kia,
ไม่มีความเหลื่อมล้ำ
không có sự chênh lệch,
ไม่มีความหมายแม้ กระทั่งตัวไม่มี
không có ý nghĩa, ngay cả những cái không có ý nghĩa giống nhau mọi thứ,
ความหมายเองเหมือน กันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิ ไม่ เป็นชั้น
không là cõi, không là kiếp, không là tầng,
ไม่สูงไม่ต่ำไม่ กลาง
không cao, không thấp, không giữa,
มันไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือน กัน
không cả không cả không không giống nhau,
มันไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เหมือนกัน
nó không cả không cả không không giống nhau,
มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว เหมือนกัน
nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan giống nhau,
มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกัน
nó không dính ngay cả những cái không dính giống nhau,
มันก็เลย ไม่มีเส้นแบ่ง
vì thế mà nó không có giải phân chia,
ไม่มีพวกเราไม่มีพวก เขา
nó không có nhóm chúng ta, không có nhóm họ, nó không có nhóm,
มันไม่มี พวก มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี เอง
nó không có ngay cả chính cái không có.
นิพพานเหมือนกันโลก
Niết bàn giống như
สุญญตามหาสุญญตา นิพพานเหมือน
tánh không tại không giống nhau.
กัน สรุปไปแบบนี้นะสังสารวัฏทุก
Kết luận theo kiểu này,
สิ่งทุกอย่างลูก
luân hồi vào mọi thứ,
จบตัวจบช่วยกันไป แบบนี้เลย
kết thúc cái kết thúc giúp nhau theo kiểu này,
สรุปล้างสรุปไปด้วยกัน
kết luận kiểu cái kết luận
แบบนี้ จะได้ไม่มัวแต่ทุกกิริยาลำบากใน
giống nhau theo kiểu thế thì không còn mải mê hành vi
การแบ่งแยกลำบากในการให้ความแตกต่าง
khó khăn, khó khăn trong cái sự
มันจะได้ไม่มัวแต่ทุกกิริยา อยู่
không mải mê hành vi khổ,
ในการหลงให้ความ แตกต่างใน
trong cái sự ảo tưởng cho sự khác biệt,
การหลงให้การแบ่ง แยก
trong sự ảo tưởng cho sự phân biệt,
ในการที่ให้ความเหลื่อม ล้ำแบบนั้น
trong cái sự cho sự chênh lệch kiểu này kiểu kia,
แบบนี้ อะไร เป็นทุกกิริยา
nó là hành vi
จะได้ไม่ต้องมามัว
Không cần phải
คอยติดคอยหลุดอะไร มันเป็นทุกกิริยา
cố dính cố thoát để mà thành hành vi khổ.
ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกัน
Không dính cả dính cả không dính giống nhau.
จะได้ไม่ต้องมามัวคอยยึดคอยมิด อะไรมันเป็นทุกกิริยา
Không cần mải mê cố dính, cố không dính cái gì để mà thành hành vi khổ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกัน
Không dính cả dính cả không dính giống nhau.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
จะได้ไม่ต้องมามัวเป็น ทุกกิริยาในการคอยเอาใน
Thế thì không còn mải mê thành hành vi khổ trong sự cố lấy,
การคอยไม่เอาอะไร
trong sự cố không lấy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือน กันทุกสิ่งทุกอย่าง
Không cả không cả không không giống nhau mọi thứ.
มันจะได้ไม่ต้องมาบัวเป็นทุกกิริยา
Không còn mải mê thành hành vi khổ
ในการคอย ไม่คอยไม่ไม่ อะไร
cố không cố không không lấy.
อย่างนี้เรียกว่าจบตัวจบ
Thế này gọi là kết thúc cái kết thúc,
ไปด้วยกัน ยุติตัวยุติไปด้วยกัน
đi cùng, dừng cái dừng đi cùng,
เรียกว่า ช่วยกัน
gọi là
เป็นบทสรุปของการ สงเคราะห์กันเป็นบทสรุปของ
nó là câu kết luận
การ
sự hỗ trợ nhau,
ช่วยเหลือ กันเป็นบท
là câu kết luận trong cái sự giúp đỡ,
สรุปของการให้กัน
trong cái sự cho đi cho nhau.
อย่างนี้ นะจบตัวจบให้ กันลูกยุติตัวยุติให้กัน
Kết thúc cái kết thúc cho nhau, dừng cái dừng cho nhau.
มันจะได้ไม่มัวแต่ ทุกกิริยา
Thế thì không mải mê thành hành vi
สุขก็ทุกกิริยาชนิดหนึ่งไอ้ทุกข์มันก็ทุก กิริยาอย่าง
hành vi khổ, khổ nó cũng là một dạng
หนึ่ง ไอ้สุขมันก็เป็นทุกกิริยาอย่างหนึ่งสบายก็ทุกกิริยาอย่างหนึ่งไม่
khổ thoải mái nó cũng là một dạng hành vi khổ,
สบายมันก็เป็นทุกกิริยาอย่างหนึ่ง ทุกอย่างมันก็ทุก
không thoải mái cũng là một dạng hành vi khổ.
กิริยาทั้งนั้น
Mọi thứ nó đều là hành vi khổ.
ก็อย่า มัวแต่บำเพ็ญทุกกิริยา
Thế đừng có mải mê tu luyện hành vi khổ.
เนื้อหาตรัสรู้สรุป เหมือนกัน
Cốt tỳ giác ngộ, kết luận giống nhau.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน กันลูกทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau con mọi thứ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือน กัน
Không dính cả dính cả không dính giống nhau.
เนื้อหาตรัสรู้สรุป เหมือนกันอย่ามัว
Cốt tỳ giác ngộ kết luận giống nhau.
แต่ทุกกิริยา
Đừng mải mê hành vi khổ, không thoải mái không thoải mái đều là hành vi khổ đấy.
สบายไม่สบาย ทุกกิริยาทั้ง นั้นแหละ มัวแต่หลงใช่หลงไม่ใช่กับ
Cứ mải mê ảo tưởng phải là
ทุกกิริยาทั้งนั้นใน ทิฏฐิ
không phải cũng là hành vi khổ đấy trong tư tưởng.
เรียกว่า ทิฏฐิ กิริยาทุกกิริยาทางทิฏฐิ
Nó là hành vi khổ, khổ trong
มัวแต่หลงเกี่ยว หลงไม่เกี่ยว
đường tư tưởng. Cứ mải mê đi ảo tưởng liên quan ảo tưởng không liên quan, nó đều là hành vi khổ đường tư tưởng đấy con.
ก็เป็นทุกกิริยา ทางทิฏฐิทั้งนั้นแหละ ลูก อย่ามัวแต่บำเพ็ญทุกกิริยา
Đừng mải mê tu luyện hành vi khổ.
ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว เหมือนกันไปเลย
Mọi thứ nó không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan giống nhau luôn.
เรียกว่าไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว เหมือนกัน
Nó không có cả liên quan, cả không liên quan giống nhau.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว เหมือนกัน
Không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan giống nhau.
อย่ามัวแต่ทุก กิริยาเกี่ยว
Đừng mải mê hành vi khổ,
ไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่ เกี่ยว
liên quan không liên quan, liên quan không liên quan.
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ เหมือนกันทุกอย่าง
Không phải cả phải cả không phải giống nhau mọi thứ.
อย่ามัวแต่ทุกกิริยาทิฏฐิ
Mải mê hành vi khổ tư tưởng,
ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
phải không phải, phải không phải, phải không phải.
ใช่ไม่ใช่ อย่ามัวแต่ทุก กิริยาทาง
Đừng mải mê hành vi khổ đường tư tưởng.
ทิฏฐิ ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้ง ไม่ใช่ เหมือนกันลูก
Không phải cả phải cả không phải giống nhau con.
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้ง ไม่ใช่ เหมือนกัน
Không phải cả phải cả không phải giống nhau,
ทุกอย่าง เหมือนกัน
mọi thứ giống nhau.
เหมือนกันแบบไม่ใช่อะไรใน เหมือนนี่แหละ
Giống nhau theo cách không phải cái gì không giống.
มันจะได้เป็นการ สรุปเนื้อหาตรัสรู้
Như thế thì sẽ là cái sự kết luận cốt tỳ giác ngộ
ร่วมกันไปทั้งสังสารวัฏและไม่ใช่สังสารวัฏ
cùng với nhau.
ลูก
Cả thứ là luân hồi và thứ không phải là luân hồi.
หมด ข้อแตกต่างไปเอง หมดตัวแบ่งแยกไปเองหมดตัว
Tự không có khác biệt,
แตกต่างไปเอง
tự không có phân biệt, tự hết cái phân biệt.
ไม่เป็นมานะเกี่ยวกับ เรื่องภูมิชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างไป
Không là bản ngã liên quan
เอง
là tầng cao, tầng giữa, tầng thấp.
เมื่อมันมีมานะมันก็มีชั้นสูงชั้นกลางชั้น
Không có, nếu có bản ngã thì sẽ có tầng cao, tầng giữa, tầng thấp,
ล่าง ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นกลาง ภูมิชั้นต่ำ
tầng cõi cao, tầng cõi giữa, tầng cõi
ที่มันมีเพราะมีมานะ
nó
มันถือใครถือมันมันยึดใครยึดมันมันก็เลยเกิดสูงเกิดต่ำเกิดอะไรขึ้นมาตามนั้นเลยตามยึดนั่นแหละ มันเป็นเพียงแค่มานะอุปโลก เป็นเพียงแค่มานะสมมุติ เป็นเพียงแค่มานะอุปโลกชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะจิตหนึ่งเท่านั้นเอง นั่นก็เนื้อหาตรัสรู้สรุปพร้อมกันไปดีๆ
Cốt tủy giác ngộ kết luận đồng thời thật tốt.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính giống nhau mọi thứ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันทุก สิ่งอย่างลูกเนื้อหา
Không cả không cả không không giống nhau mọi thứ con.
ตรัสรู้สรุป พร้อมกันไปดีๆ
Cốt tủy giác ngộ kết luận đồng thời luôn đi.
มันจะได้ยุติ มานะทุกรูป
Như thế thì dừng bản ngã mọi hình tướng.
แบบ มันจะไม่มีทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Nó sẽ không có cả dính cả không dính.
แต่ถ้ามันมียึด มี ไม่ยึดขึ้นมา
Nhưng nếu mà nó có dính có không dính lên khi nào đi chăng nữa
เมื่อใดก็ตา มทีนั่นบ่งบอกว่ามัน มีมานะอยู่
thì nó cho thấy rằng nó sẽ có bản, vẫn còn có bản ngã.
มันถือ อยู่ไงถือยึดถือไม่ยึด
Chấp thủ dính chấp thủ không dính, vẫn còn lấy dính lấy không dính,
มันยัง เอายึดเอาไม่ยึด อยู่ มันยังเป็น มานะอยู่
nó vẫn còn là bản ngã.
ก็ล้างมานะไปเลยลูก ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Hãy rửa bản ngã luôn con, không dính cả dính cả không dính cùng nhau luôn mọi thứ.
อย่างนั้นจะได้หมดมานะ
Như thế thì hết bản ngã,
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องหมด ทุกกิริยาไอ้มานะก็เป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่ง
mọi thứ mọi bản ngã nó là một dạng
ทิฏฐิก็เป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่ง
khổ, tư tưởng cũng là một dạng hành vi khổ.
นอน
Đây là ban trước.
ให้ทุกคนให้ไปใช้เลยเดี๋ยว พอใช้แล้วมันจะออกไปเอง
Thế là mọi người hãy sử dụng. Khi mà sử dụng rồi nó sẽ tự thoát ra, ba la mật nó sẽ thoát ra, những cái thứ dính mắc nó cũng thoát ra cùng đấy.
บารมีมันจะ ออกไป สิ่งยึดติดมัน ก็จะหลุดไปด้วย หลุดไปด้วย สิ่งยึดติดเนี่ย
Những cái thứ dính mắc
ลูกไม่ต้องพยายามพ้นมันเลย
con không cần phải cố giải thoát nó, mà nó sẽ tự thoát ra.
มันจะหลุดออกไปด้วยเลย พอลูกเริ่ม แผ่ให้
Khi mà con bắt đầu chia ra cho đi,
ไอ้ความยึดติดในใจของ ลูกทุกเรื่อง
cái sự dính mắc ở trong tâm của con mà đã từng có bao đời bao kiếp, bao thời đại kỷ nguyên,
ที่ผ่านมา ต่อภพต่อชาติต่อ การกลับเนี่ย ยาวนาน แค่ไหนก็ตามที
lâu dài đi nào chăng nữa, nó sẽ tự thoát cùng đấy con.
มันจะหลุด ไปด้วยเลยลูก ฟังไว้ดีๆนะ
Nghe cho thật tốt nhé.
ดังนั้นทั้งของหยาบ ของทิพย์
Vì thế những cái thứ
ออกเลย เนี่ยออกเลย
thô tháo cũng thế, hãy cho ra luôn,
ส่งให้เลย เรื่อยๆเมื่อแบฝ่ามือ
gửi cho đi luôn con, liên tục.
ให้กับสังสวัสดิ์
Khi mà mở đôi bàn tay này ra cho đi luôn rồi,
ก็บ่งบอก ว่าเราได้เริ่มให้แล้ว
nó cho thấy rằng là chúng ta bắt đầu cho đi rồi, cả công đức, cả phước báu, cả thô cả tế, chúng ta bắt đầu chia ra cho đi rồi đấy.
ทั้งบุญวาสนาบารมี ของทิพย์ของหยาบ แผ่ให้แล้ว ทำเรื่อยๆนะลูกนะ
Hãy làm liên tục nha con.
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องไปตรัสรู้
Hiểu không?
แบบไหนอีกมันเป็น
Không cần phải đi giác ngộ theo kiểu gì khác, nó đã là cốt tủy giác ngộ ở trong chính nó rồi.
เนื้อหาตรัสรู้ในตัวมัน เองเลย เวลา ให้ไปเนี่ยมันก็ตัดไปด้วย
Khi mà cho đi thì nó sẽ tự cắt cùng.
เอง เข้าใจไหม
Có hiểu không?
ดีๆนะลูกนะ
Thật tốt đấy nhé.
เอาแบบง่ายๆอย่างเงี้ย สั้นหมดสั้นอย่างเงี้ยลูก
Dễ dàng theo kiểu này, ngắn hết ngắn theo kiểu này,
ไม่ต้องไปอ้อมค้อม ในวิถีใน
không cần phải đi vòng vo trong cách thức, trong phương pháp, trong cái thực hành kiểu này kiểu nọ.
วิธีการในตัว ปฏิบัติ การอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นทุกกิริยา ไอ้นั่นน่ะ
Nó là hành vi khổ đấy,
มันยุ่งยาก
nó khó khăn.
เอาสั้นๆอย่างนี้เลยลูก
Làm ngắn gọn như này luôn con.
นั่นขณะที่เราส่งสัญญาณใน การแผ่
Khi mà chúng ta gửi tín hiệu của cái sự cho đi ra này, nó giải thoát cùng với mọi thứ.
ให้ออกไปเนี่ย มันหลุดไป ด้วยทุกอย่าง ไอ้สิ่งที่ยึดติด มามันหลุดไปด้วยทุกอย่างทุก
Những cái thứ mà đã từng dính mắc nó giải thoát mọi thứ, mọi thứ, mọi thứ.
อย่างทุกอย่างทุก อย่าง ไม่ต้องพยายาม พ้นอะไร
Không cần phải đi cố gắng giải thoát cái gì hết.
เลย ไม่ต้องพยายามพ้นจากอะไร
Không cần phải đi cố gắng thoát khỏi cái gì.
ให้อย่างเดียว แผ่ให้อย่าง
Hãy chỉ cho đi mà thôi, chỉ chia ra cho đi mà thôi.
เดียว คนชอบคนไม่ ชอบ
Người thích, người không thích,
มิตรศัตรูไม่ เกี่ยวให้
bạn thù không liên quan, chỉ cho đi thôi.
อย่างเดียว เลย เห็นนะ
Hiểu như thế nhé.
สังสวัสดิ์ให้สรรพ
Luân hồi cho đi,
สัตว์ให้
cho đi chúng sinh,
สรรพสิ่งให้ ป
mọi thứ hãy cho đi.
ระเทศชาติบ้าน เมืองให้
Quê hương đất nước cho,
ธาตุสี่เน้นน้ำลมไฟ
đất nước gió lửa chia ra cho,
แผ่ให้ ที่อยู่ที่อาศัยแผ่
nơi ở nơi sống chia ra cho,
ให้ ธุรกิจธุรกรรม
mọi hành vi, mọi công việc, mọi trách nhiệm bổn phận chia ra cho nó.
งานการ หน้าที่แผ่ ให้ ฟังไว้ดีๆนะ
Nghe cho thật tốt nhé.
แล้วมันจะกรรมมันจะไม่ ตกค้างมัน จะล้างกรรม
Rồi nghiệp sẽ không tồn đọng, nó sẽ rửa nghiệp cùng nó.
ไปด้วย ในหน้าที่การงาน ทุก สิ่งอย่างที่เกี่ยวข้อง
Trong cái trách nhiệm công việc, những cái gì liên hệ với nhau đừng có ngoại lệ,
เหมือนกันอย่ายกเว้นแผ่ ให้ไปเลย
chia ra cho đi luôn.
ครอบครัวแผ่ ให้
Gia đình chia ra cho đi.
ฟังดีๆ
Nghe thật tốt.
ทุกอย่างคือให้
Mọi thứ nghĩa là cho đi.
หมด ถือให้ โอเคนะ อย่างนี้นะ
Như thế nhé.
หลวงพ่อประทานให้แล้ว นะลูกก็เอาไป
Lục Pho đã ban cho rồi, con hãy đem đi dùng luôn.
ใช้เลย มันจะได้เป็นเนื้อหา โปรดสัตว์เหมือน
Như thế thì là cốt tủy tế độ chúng sinh giống nhau, có hiểu không?
กัน เข้าใจไหมลูก จบช่วยสังสารวัฏ อ้าวโอเคโอเคโอเคละโอเคละ
Kết thúc giúp luân hồi.
โตละโตละ ประโยชน์แห่งการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏ
Câu của cái sự giác ngộ giúp luân hồi đấy.
ทั้งนั้น
Nó đấy.
แค่ระลึกขึ้นลูก ก็ตามนั้น
Chỉ mỗi là con nghĩ đến thôi thì con sẽ theo thế ngay, không là khác.
ทันที ไม่เป็นอื่น ถ้าการระลึกของลูก มันคลาย
Nếu mà cái sự nghĩ đến của con nó giải tỏa,
การระลึกนั้น มันก็
cái sự nghĩ đó
เป็นประโยชน์ต่อ สังสารวัฏไปด้วย
nó sẽ là quả tới luân hồi cùng nữa.
แต่ถ้าคิดถ้านึก ในสิ่งที่มันไม่
Nhưng nếu mà nghĩ nhớ đến trong cái thứ mà không giải tỏa thì cái luân hồi nó cũng không giải tỏa theo thế.
คลายสังสารวัฏมันก็ตามไป ด้วย มันจะตึงเครียดไป ด้วยกัน
Nó sẽ căng thẳng cùng nhau.
ถ้าปกติมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วสังสารวัฏ
Bình thường thì nó đã là như thế rồi, cái luân hồi.
มีแต่ตั้งมีแต่ ตึงใส่กัน
Chỉ có mỗi thiết lập, chỉ có mỗi căng thẳng sang nhau.
ไม่มีหรอทิ้งตัวทิ้งเองไม่เอาตัว
Không có bỏ chúng cái bỏ đâu, không có không lấy chúng cái không lấy đâu.
ไม่เอาเอง มีแต่ตั้งใส่ กันตึงเครียด
Chỉ có mỗi là thiết lập sang nhau, căng thẳng, quẳng sang nhau.
ใส่ ใช่โอเคอย่างนี้เลยอย่าง นี้ก็ได้
Như này, con mở tay ra như này được, như này cũng được, hay như này cũng được, được hết.
อย่างนี้ก็ได้ ได้หมด มันเป็นกริยาแห่งการ ให้อยู่แล้ว
Đây nó là cái thế của cái sự cho đi rồi.
ฝ่ามือ เนี่ย ฝ่ามือเนี่ยเรา
Đôi bàn tay này, đôi bàn tay này chúng ta đã sử dụng nó tạo nghiệp rất nhiều.
ใช้สร้างกรรมกันมาเยอะ ฝ่ามือเราเนี่ย
Đôi bàn tay chúng ta này này,
เราพา มัน
chúng ta dẫn nó
ทำดีมันก็เยอะ ทำไม่ดีมันก็เยอะ
đi làm tốt cũng nhiều, làm không tốt cũng nhiều, dẫn nó đi tạo nghiệp nhiều.
พามันใช้สร้าง กรรมเยอะ แล้วมันกรรมเอาด้วย
Và rồi cũng nắm lấy nữa.
ดีก็ทำเอาด้วย
Tốt thì cũng làm để lấy,
ไม่ดีก็ ทำเอาด้วย
không tốt thì cũng làm để lấy.
มันกรรมเอาอย่างเดียวเลย
Nó chỉ có mỗi nắm giữ nghiệp.
เราพามันจะกรรม เอาจับเอา
Chúng ta dẫn nó toàn như là nắm lấy, cầm lấy, dính lấy.
ยึดเอากรรมเอาจับ มันก็เลยกรรมมันก็เลยมีทั้ง
Vì thế mà trở thành nghiệp, vì thế mà nó mới có nghiệp tốt, nghiệp không tốt.
กรรมดีกรรมไม่ดี ต่อไปเนี่ย ส่งสัญญาณ การ
Về sau ấy, sử dụng,
ให้อย่างเดียวแบให้ เลย
gửi tín hiệu cho đi duy nhất, chia ra cho đi.
เดี๋ยวมันอานุภาพออกไปเอง ลูกไม่ต้องมอง
Rồi Anupap nó sẽ tự thoát ra, con không cần phải nhìn thấy đâu.
เห็นหรอก มันมีอานุภาพอยู่ แล้วมันออกไปเอง
Nó có Anupap rồi.
ให้ไป พอให้ไปแล้วมัน
Hãy cứ cho đi.
จะเกิดขนลุกขนชันบ้างเกิดปฏิกิริยา
Khi mà cho đi rồi nó sẽ sinh có những các cái
ต่างๆนะไม่ ต้องสนใจ
cảm xúc đa dạng này nọ kia ấy, không cần để ý nữa, cứ đi qua đi, hãy cứ cho đi tiếp.
นะ ผ่านไปเลย ก็ให้ไปเรื่อยๆท่ามกลางการ ให้
Ở giữa cái sự cho đi này,
คลื่น ของบารมีเนี่ยมันจะออกไปมากไปน้อยบางทีมัน
tức là ba la mật ấy,
รู้สึกได้รู้สึกไม่ได้
nó sẽ thoát ra
มันมีอยู่
nhiều ít, đôi lúc ấy cảm nhận được, cảm nhận không được.
เกิดอาการอะไรขึ้น มาในร่างกายเกิดขนลุกขนชันขนคิง
Nó sinh các cái trạng thái nào lên,
stand up อะไรก็ตามที
đôi khi là gọi là dựng tóc
ก็ ข้ามไปเลย
lên á, cái bước qua luôn.
ก็ ไม่เหมือนเดิม
Hãy vẫn không như cũ,
ไม่มันทั้งไม่ไม่ เหมือนเดิม ไม่เกี่ยวมัน
vẫn không cả không cả không không như cũ,
ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนเดิม
vẫn không liên quan cả liên quan cả không liên quan như cũ.
นะ มันจะได้หลุดไปผ่านไปผ่านไปผ่านไป
Như thế thì đi qua giải thoát đi qua.
ตามนี้ลูก
Theo thế nhé con.
โอเคนะ อ้าวโสโส โสแปลว่าโต๊ะนั่นแหละโต๊ะก็แปลว่า โสละ
Sổ dịch ra là tốt, tốt dịch ra là sổ.
โต๊ะละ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  มา แต่มันก็ธรรมดามันก็คุ้น เคยกันหมดแล้วลูก
Cái thời mà Luông Pho là vua là xây cái dựng cái Angkor Wat, Angkor Thom ấy.
ยุคนี้ โปรดละหลวงพ่อยุค นี้ พาจบช่วยละ
Nhưng mà thời đại này là cái thời đại mà tế độ rồi, thời đại mà dẫn kết thúc rồi.
พา จบช่วยแล้วนะ
Thời đại này là thời đại dẫn
จบสุขจบทุกข์ไปด้วย กัน
kết thúc khổ cùng nhau,
จบเวรจบกรรมไป ด้วยกัน
kết thúc duyên, kết thúc nghiệp cùng nhau.
โอเคโอเคไป
Được.
Tới đây á, con đi lòng vòng nhiều lắm rồi, con cũng khám phá mà con tới đây con thích lắm. Nhưng mà tại vì á, con kinh doanh làm ăn á, hay con bị cuốn vô cái vấn đề kinh doanh, con muốn ở lại trụ ở đây á. Có cách nào để con trụ được?
เขาบอกว่า เขามา ที่นี่เขามาที่นี่และเขาทำขอกรรมกรรมบ่อยและเขารู้สึกอยู่ที่นี่เขาอยากอยู่ที่นี่แต่ว่าเขามีงานทำอยู่เขาทำอย่างไรที่ตัดงานได้และอยู่ที่นี่ขออยู่ที่นี่
ก็เวลาเราไปทำงานเนี่ย
ที่มาcon làm việc
อยู่ที่ไหนก็ตามที เราก็แผ่ให้
ở nơi nào đi chăng nữa con hãy chia ra cho công việc con làm nữa
งานไปด้วย เดี๋ยวหม ดกรรมหมดเวรไปเอง
và rồi nó sẽ tự hết duyên hết nghiệp.
Dạ.
ครอบครัวก็แผ่ให้ครอบครัวสามี
Gia đình ấy thì cũng chia ra cho gia đình,
แผ่ให้สามีภรรยาแผ่ให้
chồng vợ thì hãy chia ra cho chồng cho vợ,
สามี สามีก็แผ่ให้ ภรรยา พ่อแม่ก็แผ่ให้ลูกลูกก็แผ่ให้พ่อแม่ ก็
cha mẹ thì chia cho con, con cái thì chia cho cha mẹ, chia cho nhau.
ให้ กัน แผ่ให้กัน อย่าแค่เลี้ยงดูป้อนข้าว
Đừng chỉ có mỗi là nuôi
ป้อนน้ำต่อกันและกัน
cơm nuôi nước với nhau,
ให้บารมี ที่เหลือก็ให้กันด้วย แผ่ให้กันด้วย
hãy ba la mật thì cũng phải cho nhau nữa,
เดี๋ยวมันจะซอฟช่วย กันมันจะคลายช่วยกันทั้งหมด
và rồi nó sẽ nhẹ giúp nhau, nó sẽ giải tỏa giúp nhau hết,
Rồi con làm cách nào để con sống
มันจะไม่เป็นเกณฑ์ไม่ เป็นกรรมเป็น
có thể có đủ duyên lành để ở đây
เวรร่วมกันไปเอง
và rồi nó sẽ tự không thành nghiệp, không thành duyên,
luôn?
ไปหมดเลย
nó sẽ tự hết.
อย่าพยายามใช้กาละออกจากอะไร แต่ จงใช้การแผ่ให้กัน
Đừng cố gắng sử dụng sự thoát ra khỏi cái gì, nhưng sử dụng sự chia ba la mật cho nhau thay thế vào,
แทน มันจะหมดเวรหมดกรรม ไป
và rồi nó sẽ hết duyên hết nghiệp.
Dạ.
มันอยู่ที่ไหน
Con ở đâu? Hồ Chí Minh à? Ở đâu? Thái
ไต้หวันนั่นแหละเดี๋ยว
Quan เพื่อนกัน
ก็แผ่ให้ไต้หวันไว้ก่อนนะ
Đài Loan à? Bây giờ ấy, hãy chia ba la mật đến Đài Loan trước đi nhé.
แผ่ไปก่อนลูก เดี๋ยว
Con đang làm việc ở Úc.
แต่ว่าทำงานในออสเตรเลีย
ก็ เป็นไร
ค่ะ
แผ่ให้ทุกที่
Dạ.
Hãy chia ra cho mọi nơi.
Dạ.
ตรงไหนก็ให้จำข้อนี้ไว้
Ở chỗ nào cũng cho đi nhé, hãy ghi nhớ điểm này nhé.
นะ ทุกคนอยู่ที่ไหนก็ แผ่ให้กันที่นั่น
Mọi người ở chỗ nào thì cũng chia ra cho đi ở chỗ đấy, hãy ghi nhớ nhé.
จำข้อนี้ไว้นะ โปรดทุกคนคือโปรดไปเลย
Mọi người hãy là tế độ luôn.
จำนั้นตรงนี้ จำที่หลวงพ่อให้ไว้
Chỗ này hay chỗ kia. Hãy ghi nhớ những gì luồng pho cho.
ตรงไหนลูกก็แผ่ ให้
Ở chỗ nào thì con cũng chia ra cho.
ไม่ต้องให้ใครรู้ ใครจะรู้ไม่รู้ก็ช่าง
Không cần cho ai biết, ai biết hay không biết cũng kệ.
ลูกก็ส่งสัญญาณ การ ให้ของลูกไปนั่นแหละ
Nhưng con cứ gửi tín hiệu của sự cho đi của con cho đi.
เห็นไหม เห็นไหมอเมริกาก็มีเทพีสันนิภาพ
Ở Mỹ cũng có cái tướng của nữ thần tự do, có thấy không?
มันต้องให้แ ผ่ให้
Cần phải cho đi.
ไม่ใช่แค่โอบอุ้มกันเอาไว้ไง
Không phải chỉ có mỗi là ôm ấp nhau lại,
ต้องแผ่ให้แล้ว มันจะล้าง
cần phải chia ra, và rồi nó sẽ rửa các cái điều kiện của duyên nghiệp cho.
เงื่อนไขแห่งเวร กรรมไปเอง ยึดกันมาติด กันมามันก็หลุดไป
Đã từng dính mắc với nhau, đã từng mắc kẹt với nhau thì nó sẽ tự thoát ra, và rồi về sau sẽ ở cùng với nhau
เอง เดี๋ยว ต่อไปมันก็อยู่ด้วย กันแบบ ไม่ติดไม่หลุด
theo cách không dính không thoát,
แบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกัน
theo cách không dính cả dính cả không dính cùng với nhau.
แต่มันจะไม่กดดัน เลย มันจะไม่ทุกข์
Và rồi nó sẽ không áp lực, nó sẽ không có khổ, không áp lực.
ไม่กดดัน ที่มันกดดันเนี่ยเพราะมันยัง มียึดมีไม่ยึดอยู่นะมัน
Nó có áp lực là bởi vì nó vẫn đang còn có dính, có không dính, vì thế mới có áp lực.
กดดัน เดี๋ยวต่อไปก็อยู่ด้วยกันกัน
Và rồi về sau sẽ ở cùng với nhau theo cách không dính cả dính cả không dính ở cùng với nhau.
แบบไม่ยึด ทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันแล้วมันหมดตัว กดดันแล้ว
Như thế thì nó hết cái áp lực rồi.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึด
Không dính cả dính cả không dính,
หมดตัวกดดันใน การอยู่
hết cái áp lực trong cái sự ở cùng nhau.
โอเคโอเคโอเคแล้วโอเคอีก ได้ก็ดูอยู่กับใครได้ก็อยู่เลย
ที่ ที่ ดรกองโ
ได้โอเค ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทีมเขาจะมาพวกเด็กจะมาถวาย
โอเค
มาไม่ทัน
ไม่เป็นไรนะนะ
เลยรีบมาก่อน
พ่อคะเจ้าของคาตาลีสั่งมาถวายหลวงพ่อ
เหรอ
พอดีว่า ช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาหนูนอนที่นี่แล้วหนูเหมือนเปิดกรรมว่าเขาอ่ะ เคยมีกรรมเกี่ยวกับว่าในอดีตเคยตามหลวงพ่อแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันในกลุ่มผู้โปรดค่ะเลยทำให้ชาติเนี้ยมีบารมีด้านเงินแต่ว่าไม่สามารถที่จะตรงต่อสัจธรรมแล้วมาพบกับพ่อได้ หนูก็เลยล่าสุดเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่าถ้าจะหาให้รีบหาก็เลยรีบบอกลูกสาวเขาว่าให้นำขอขมากรรมเกี่ยวกับ ท่านพ่อโดยตรงแล้วก็
ดีแล้วตรงประเด็น แล้วเริ่มแผ่บารมีให้กับสังสวัสดิ์
ตอนนี้เขานอนติดเตียงแต่สติสัมปชัญญะพอใช้ได้ค่ะ
บอกให้เข้าดำริพิธี ขอให้สังสวัสดิ์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งมิตรทั้งศัตรูมีส่วนในทั่วกันในที่วาสนาบารมีที่มีมาในทุกภพทุกชาติในทุกพุทธันดร บอกเขา ตอนเนี้ยให้ขยันดำริจิตบ่อยๆหน่อยมีส่วนในทั่วกันทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกันทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิที่วาสนาบารมีทั้งหลาย เริ่มแชร์ให้เยอะๆหน่อย ร่างกายทำอะไรไม่ได้แต่ให้จิตทำงาน นะอย่าแค่มีสติตั้งไว้มันยังไม่เป็นประโยชน์มันยังเก๊กอยู่ยังกักอยู่มันยังกักอยู่ มันยังไม่ออก
เพราะว่า ในชาติภพนี้ท่านก็ปฏิบัติธรรมเยอะเหมือนกันแต่จะเป็นเกี่ยวกับสมาธิ
ต้องให้มันยังอั้นอยู่ลูก
ค่ะ
มันเป็นการปฏิบัติธรรมแบบยังอั้นอยู่ในตัวมันเองอยู่กรรมเวรเบื้องหลังมันเยอะแยะทั้งบารมีทั้งสิ่งที่ไม่ใช่บารมีมันเยอะแยะหมดดังนั้นลูกต้องเปิดกูสักทีจิตนั้นมันต้องเปิดออกให้เปิดสู่การโปรดสักทีไม่ใช่ทำเอาทำปฏิบัติเอาปฏิบัติโอ้อย่างนี้มันก็ขังกันอยู่นี่แหละ มันขังกันอยู่ว่ามันอังกันอยู่มันอั้นกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งบารมีทั้งไม่ใช่บารมีมันอั้นกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ออกนะ
ก็ดำริให้อธิวาสนาบารมีกับทุกอย่าง
อย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
อย่ากลัวหมดหน้าตักไปเลยมากี่พุทธันดรก็มีส่วนที่ทั่วกัน มันจะได้นอกเหนือติดนอกเหนือหลุดไป
แล้วในส่วนของคำดำริต้องดำริอะไร
ก็ดำริอย่างเงี้ยให้มีส่วนที่ทั่วกันดำริอันเนี้ยไปก่อนเริ่มเปิดกุให้ก่อน
ค่ะ
<laughs> กลุ่แห่งบารมีกลุ่แห่งวาสนาเริ่มเปิดให้ก่อนสิลูก ดำริทีๆหน่อยทุกอย่างมีส่วนที่ทั่วกันแล้วเดี๋ยวมันจะเบาขึ้น
แล้วการหยาดน้ำก็ต้องด้วย
หยาดน้ำก็ใช้ด้วย มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ดำริไปเรื่อยๆเอาผสมผสานกันไปนะ
ค่ะ
ตอนนี้มันอั้นกรรมอั้นเวรอั้นบารมีมันอั้นกันอยู่หมดนะเนี่ยมันไม่ออกไอตัวปฏิบัติธรรมเอาธรรมนั่นก็ไม่ได้เรื่องหาอะไรเลย มีแต่อั้นในธรรมมีแต่ขังธรรมไว้อยู่อย่างนั้น ออกสักทีสิ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมายึดแม้กระทั่งตัวมายึดเองปลดสักที ถ้าหากว่าไม่โปรดไม่ให้ไปออกไปแบบเนี้ยเดี๋ยวกรรมมันจะรวมหัวกันชิ่งเลยมันไม่ใช่มีแต่บารมีนะ <laughs> กรรมก็มีเลยนะจะบอกให้ จะบอกพวกมึงไม่ให้เลยมันไม่ใช่มีแต่วาสนาบารมีนะมึง กรรมมันก็มาพร้อมกันนั่นแหละเริ่มเปิดให้สักทีเดี๋ยวมันจะได้หลุดออกไป พอเริ่มให้มันก็หลุดออกไปแล้วกรรมเวรนี่นั่นโน่นมันก็หลุดไปแล้วลูกหลุดตามให้นั่นแหละ นะตามนี้นะโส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 ทุกหมู่ทุกเหล่า